กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็ไปยิงห้อง Expert กันดีกว่านะ ไปกันเลยดีกว่าครับ ก็รับชมด้วยความบันเทิงนะ ใครชอบก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ก็นะฮะ ไปเลยกันเลยดีกว่า ยังไง เอเลี่ยนมา เอเลี่ยนมา โอ้ยอย่างไว ไปอย่างไว
ฉันชอบเหรอ
หมาหน่อย ยังไง ปืนฟรีละมุดละมุด ไม่ได้หุ่นยนต์แตกหน่อยครับ หุ่นยนต์แตกหน่อยครับ เอเลี่ยนอีกตัวนี้ มุมแมลงไข่ดีกว่าไข่ จะได้ไหม สับยิงไปสับยิงไป โอ้ จะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย เอาดิเอาดิ ขออีกขออีก เอเลี่ยนแล้วกัน ไข่ก็ไม่แตก แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย จะแตกไหมเนี่ยเอเลี่ยนเนี่ย ยังไง ว่าไม่ได้แน่เลย ยิงนี่ดีกว่าเปลี่ยนเป็นปืนคู่แม่งเลย มา มา ไข่ก่อนไข่ก่อนเลย ไข่ก่อนเลยมา เรียบร้อยครับเท่าไหร่สวยงาม สวยงามทุกกวาดล้างต่อเลยแล้วกัน ทุกกวาดล้างต่อเลยแล้วกันเรียบร้อยเอาดิเรียบร้อยเอาดิ แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว ตัวใหญ่มาเท่าไหร่ เท่าไหร่จะได้เปล่าจะได้เท่าไหร่ จะได้หรือเปล่าหรือเปล่า ยังไง สวยงามเท่าไหร่ฮะ โอ้โห หมดแมปหมดแมปอีกแล้วหมดแมปอีกแล้วสวยงาม เอาเรื่องจัดไข่ต่อดิ ไข่ต่อดิ เอาดิ ได้เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ แล้วพาเลทมา พาเลทมาพาเลทมา เอาไงเอาไง เฮ้ยเดี๋ยววันนี้มีไข่ลองยิงไข่ก่อนดีกว่า จะแตกหรือเปล่า แตกหรือเปล่า ไม่แตกว่ะ โอเคงั้นวันนี้ก็ขอพอแค่นี้แล้วกันฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ